Monster Paradise ตอนที่ สิบเจ็ด ฆ่าสองตัวรวด หลังจากที่ผ่านเนินทรายมา หลินฮวงก็เห็นมอนสเตอร์ทรายสองตัวที่ยืนอยู่ตรงรั้วที่ถูกทำลาย หนึ่งในนั้นมันสูงเจ็ดเมตร ขณะที่อีกตัวสูงแปดเมตร ตัวที่เตี้ยที่สุดดูเหมือนจะอยู่ในระดับเหล็กขั้นสอง ขณะตัวที่สูงกว่าอาจจะอยู่ในระดับเหล็กขั้นสาม หลินฮวงลังเลสักพัก แต่เขาก็รีบวิ่งไปในทิศทางของพวกมันทั้งสอง ทั้งสองกำลังจะซ่อมแซมรั้วภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน นั่นทำให้มันมิอาจเห็นหลินฮวงได้ชัดเจน สิ่งที่พวกมันเห็นก็คือ บางสิ่งที่กำลังเข้ามาใกล้พวกมันจากระยะไกล พวกมันพยายามเบิกตาเพื่อมองให้ชัดขึ้น เมื่อหลินฮวงได้อยู่ระหว่างเนินทรายและหมู่บ้านของพวกมัน ทั้งสองก็สามารถเห็นเขาได้ เมื่อพวกมันเห็นว่าเป็นมนุษย์ พวกมันก็จินตนาการถึงความอร่อยที่พวกมันจะได้ลิ้มลอง และรีบถลาผ่านรั้วเพื่อไล่ตามหลินฮวงไป หลินฮวงหันหลังกลับและออกวิ่งทันที เมื่อเขาได้วิ่งผ่านเนินทราย ทั้งสองก็อยู่ใกล้เขา พวกมันไม่ได้นำอาวุธติดตัวมาด้วย และพวกมันพยายามที่จะจับคว้าหลินฮวงด้วยมือเปล่า หลินฮวงก้มลงและสไลด์ลงเนิน เลือดได้สาดกระจายไปทั่ว หัวของตัวที่เล็กถูกแยกออกจากร่างกาย ขณะที่ร่างกายของมันร่วงไปบนพื้นทราย ไปได้โจมตีมอนสเตอร์ตัวที่สองโดยไม่พลาด ความสูงของมันคล้ายกับมอนสเตอร์ทราย ปีกพลังโลหิตของมันคืออาวุธ ที่ทำให้มันพุ่งถลาไปหามอนสเตอร์ตัวที่สูงกว่า การตายของมอนสเตอร์ที่เตี้ยกว่าได้ทำให้ตัวที่สูงระลึกถึงสิ่งที่อันตราย มันเห็นแสงสีแดงกระพริบในอากาศ ดังนั้นมันจึงใช้มือของมันป้องกันการโจมตี แม้ว่ามันจะไม่สามารถมองเห็นได้ชัด ว่าอะไรคือสิ่งที่โจมตีมันก็ตาม โดยปกติการป้องกันเช่นนี้จะได้ผลเพราะความหนาของผิวหนังมัน แต่ตอนนี้พลังที่ไปมันมีใกล้เคียงกับระดับทองแดง ด้วยความช่วยเหลือจากปีกพลังโลหิตที่เทียบได้กับอาวุธระดับทองแดง มือของมอนสเตอร์ทรายได้ถูกตัดออก การโจมตีมันไม่ได้ผลอย่างที่ไปคิด เมื่อหัวของมอนสเตอร์ทรายยังคงอยู่ ในความเจ็บปวดนี้ มอนสเตอร์ทรายได้ปลดปล่อยเสียงโหยหวนออกมา หลินฮวงพยายามที่จะหยุดไป แต่เขาช้าเกินไป ระยะห่างระหว่างเนินทรายและหมู่บ้านของพวกมันอยู่ห่างกันไม่ถึงสิบเมตร หากมอนสเตอร์กรีดร้อง มันก็จะดึงดูดมอนสเตอร์ทรายส่วนที่เหลือ หากเป็นเช่นนั้น มันจะไม่เพียงแค่การล่าที่ล้มเหลว แต่เขาจะต้องตาย ทันใดนั้น แสงอีกอันก็ตัดผ่านอากาศ มันเล็งไปที่ปากของมอนสเตอร์ทราย และทะลุหลังหัวมันไป รูม่านตาของมันเบิกกว้าง ขณะที่ขากรรไกรของมันถูกลบออกจากปากมันด้วยพลังโลหิต โดยปราศจากการรับรองใดๆ ร่างของมันได้ล้มลงพื้น ไปได้เก็บพลังโลหิตของมันไป ดวงตาสีแดงเลือดของมันจางหายไป และมันก็ได้กลับสู่สภาพเด็กหนุ่มใสซื่อ หลินฮวงโล่งใจ มันใกล้เคียง หากไปลงมือช้าไป พวกเขาอาจจะตายไปแล้ว หากพวกเขาถูกล้อมโดยมอนสเตอร์ทรายระดับเหล็กสิบกว่าตัว นักล่าระดับทองแดงก็มิอาจต่อกรได้ จากนั้นการแจ้งเตือนของเสี่ยวเฮยก็ดังขึ้น ขอแสดงความยินดีด้วย ท่านได้รับก๊าซมอนสเตอร์ ชิ้นส่วนมอนสเตอร์ทราย สอง เมื่อการแจ้งเตือนได้ปรากฏขึ้น แสงแห่งชีวิตได้แพร่กระจายจากศพทั้งสองแห่ง หลินฮวงมองไปที่กงล้อชีวิตในร่างเขา จากนั้นดวงแสงก็เริ่มเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้มันเพิ่มจาก ยี่สิบแปด เป็น แปดสิบห้า ในทันที แม้ว่ามันจะลดลงเร็วกว่าคนทั่วไปถึง สิบ เท่า หลินฮวงก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง แปด ปี ในตอนนี้เขาสงบตัวเองลงและเริ่มวางแผนสิ่งต่างๆ จากประสบการณ์ก่อนหน้า เขาไม่ต้องการที่จะเสี่ยงชีวิตของเขาอีกต่อไป ผลงานของไปนั้นเกินความคาดหมายของหลินฮวง ในการต่อสู้ทุกครั้ง เขาสามารถที่จะฆ่ามอนสเตอร์ทรายได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ก่อนที่พวกมันจะทันได้ส่งเสียงดัง เช่นเดียวกับเรื่องนี้ ด้วยความช่วยเหลือของไป หลินฮวงจึงสามารถฆ่ามอนสเตอร์ทรายได้สามตัว ภายในกรงล้อชีวิตเขา ทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ดวงไฟล้วนถูกเติมเต็ม มีเพียงส่วนที่เหลืออยู่ที่เป็นสีเทา ในโลกนี้ทุกคนจะมีกรงล้อชีวิตภายในร่าง ซึ่งจะกักเก็บได้เพียง สามร้อยหกสิบ ดวงแสงแห่งชีวิต อย่างไรก็ตาม มันมีที่เก็บดวงไฟอยู่สองประเภท หนึ่งคือประเภทที่สามารถเติมได้ด้วยแสงแห่งชีวิต และประเภทสีเทาที่ไม่อาจเติมได้ด้วยแสงแห่งชีวิต คนส่วนใหญ่จะมีช่องสีขาวประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งเต็มไปด้วยแสงแห่งชีวิตเมื่อพวกเขาเกิด ช่องสีขาวจะเป็นตัวตัดสินว่าคนคนนั้นจะอยู่ได้นานแค่ไหน เมื่อเวลาผ่านไป แสงแห่งชีวิตในกรงล้อชีวิตก็จะหายไป และทุกๆปี ดวงแสงแห่งชีวิตก็จะหายไป ช่องของดวงแสงแห่งชีวิตที่ถูกนำออกไป จะกลายเป็นสีเทา ซึ่งไม่สามารถเติมได้ นั่นคืออายุชีวิตที่จะลดลงในทุกๆปีของมนุษย์ หากใครป่วยหรือเกิดมาพร้อมกับกรงล้อชีวิตที่มีปัญหา การสูญเสียแสงแห่งชีวิตก็จะเร็วขึ้น อย่างไรก็ตาม ความเร็วการเปลี่ยนแปลงของช่องดวงแสงจะคงที่ตลอดไปที่หนึ่งช่องดวงแสงต่อหนึ่งปี หลินฮวงคือคนที่โชคร้าย เขาเกิดมาพร้อมกับช่องดวงแสงสีขาวเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบสองช่อง บนกงล้อชีวิตเขา ตอนนี้ สิบห้า ปีได้ผ่านไป กงล้อชีวิตของเขามันเหลือช่องสีขาวเพียงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดช่อง อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการลดลงของดวงแสงที่เร็วกว่าผู้อื่นถึง สิบ เท่า ภายใน สิบห้า ปี หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวงแสงจึงหายไป นั่นทำให้เขาเหลือเพียงสองดวงแสง นอกจากนี้มันยังมิอาจเปลี่ยนช่องสีเทาให้กลายเป็นสีขาวได้ เนื่องจากราคาของมันนั้นสูงเกินไป ช่องสีเทาจะใช้แสงชีวิตถึงสิบปี เพื่อเปลี่ยนมันเป็นสีขาว และแต่ละช่องนั้นสามารถเปลี่ยนได้เพียงครั้งเดียว เพื่อที่จะเข้าถึงระดับเหล็ก มันจำเป็นต้องเปลี่ยนช่องสีเทาทั้งหมดให้เป็นช่องสีขาว สามร้อยหกสิบ ช่อง คนรวยจะจ่ายมันได้ แต่คนจนมิอาจทำได้ คริสตัลชีวิตหนึ่งปีมันต้องใช้ หนึ่งแสน เครดิต และคริสตัลชีวิตสิบปี มันจำเป็นต้องใช้ หนึ่งล้านเครดิตเพื่อเปลี่ยนช่องสีเทาช่องเดียว สำหรับคนส่วนใหญ่ พวกเขาเกิดมาพร้อมกับช่องสีเทามากกว่า สองร้อย ช่อง และการเปลี่ยนช่องเหล่านั้นให้เป็นสีขาว มันจำเป็นต้องใช้มากถึง สองร้อย ล้านเครดิต นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไม ใครก็ตามที่ถือครองชื่อนักล่าในโลกนี้จึงถูกนับถือ แม้กระทั่งนักล่าสำรองระดับเหล็กก็จะได้รับความเคารพอย่างสูง ด้วยช่องสีขาวที่ถูกเติมเต็ม หลินฮวงจึงเห็นความหวังที่จะบรรลุระดับเหล็ก ขณะที่เขามีข้อได้เปรียบที่คนส่วนใหญ่ไม่มี การดูดซับแสงแห่งชีวิตผ่านไป เช่นนั้น เส้นทางลัดไปสู่ระดับเหล็ก มันจึงยิ่งทำให้หลินฮวงกระหายการฆ่ามากขึ้น Monster Paradise ตอนที่ สิบแปด ฆ่าจนหมด ด้วยการใช้วิธีก่อนหน้า หลินฮวงได้ล่อมอนสเตอร์ทรายออกจากกระท่อมของพวกมัน และให้ไปฆ่าพวกมัน ผ่านไปนับชั่วโมง นอกเหนือจากหัวหน้า มอนสเตอร์ทรายทุกตนล้วนถูกฆ่า ด้านหลังของเนินที่อยู่ไม่ไกลเกินไป หนึ่งร้อย เมตร จากหมู่บ้านมันเต็มไปด้วยซากศพ และศพส่วนใหญ่ล้วนแยกกับหัว บนกงล้อชีวิตของหลินฮวง ช่องสีเทา ห้าสิบสอง ช่องได้เปลี่ยนเป็นสีขาว และพวกมันทั้งหมดล้วนส่องสว่าง นอกจากนี้เขายังได้รับชิ้นส่วนก๊าซมอนสเตอร์ทราย สามสิบสาม ชิ้น เขาสามารถผสมชิ้นส่วนก๊าซ สามสิบ อันให้เป็นมอนสเตอร์ทรายระดับเหล็กขั้นที่หนึ่งได้ แต่เขาเลือกที่จะเก็บมันไว้ก่อน หลินฮวงได้มองไปยังมอนสเตอร์ทรายตัวสุดท้ายที่อยู่ไกลออกไป มันคือตัวที่ใหญ่ที่สุด และมันสูงเกือบ สิบ เมตร จากขนาดของมัน หลินฮวงคาดเดาว่ามันใกล้เคียงกับระดับทองแดง มันควรจะเป็นหัวหน้าของหมู่บ้านนี้ มันอยู่ในการหลับลึกและกำลังกรนเสียงดัง มันไม่อาจทราบได้ว่าเพื่อนของมันล้วนถูกสังหารจนหมดแล้ว หลินฮวงหยิบเกอีเกิลสิบเจ็ด ออกมาและใส่กระสุนเจาะเกราะสิบนัดลงไป และเข้าไปใกล้มอนสเตอร์ทรายตัวสุดท้ายอย่างเงียบๆ ด้วยลมเบาๆที่พัดในทะเลทราย กลิ่นเหม็นมันโชยออกมาจากกระท่อม มอนสเตอร์ทรายดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกสุขาลักษณะ หลินฮวงก้มตัวและเดินด้วยก้าวเล็กๆ เพื่อไม่ให้เกิดเสียงใดๆ ขณะที่เขาเดินเข้าไปใกล้หัวของมอนสเตอร์ทรายช้าๆ สามสิบ เมตร ยี่สิบ เมตร สิบ เมตร ห้า เมตร ทันใดนั้น จมูกของมันก็กระตุก ดูเหมือนว่ามันจะได้กลิ่นของบางสิ่งและลืมตาขึ้น หลินฮวงไม่มีเวลามากพอที่จะหลบหนี เขาถูกพบโดยหัวหน้ามอนสเตอร์ทราย มอนสเตอร์ทรายตกตะลึง มันคิดว่ามันกำลังฝันอยู่ หลินฮวงเองก็ตกใจมาก แต่เขาก็ได้เล็งปืนไปที่มัน ขณะที่มันพยายามจะคว้าปืนเขา ทันใดนั้น แสงสองเส้นก็ได้สว่างวาบในไม่กี่วินาที พวกมันราวกับริบบิ้นที่ผูกมัดแขนของมอนสเตอร์ทรายเอาไว้ หลินฮวงเห็นมันและไม่ได้หนี เขาก้าวไปใกล้มันและเล็งไปที่ดวงตาของมัน ในความมืด ประกายไฟจากกระสุนสองนัดถูกยิงเข้าไปในดวงตาของมอนสเตอร์ มันปล่อยเสียงร้องคำรามออกมาอย่างเจ็บปวด เมื่อหลินฮวงได้โจมตีดวงตามัน แต่ผลกระทบของกระสุนเจาะเกราะนั้น มันรุนแรงเกินกว่านั้น แม้ว่ากระสุนจะไม่ทำให้หัวของมันระเบิด แต่ดวงตาทั้งคู่ของมันกลับถูกทำลายโดยสมบูรณ์ มันได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการโจมตี มันโกรธแค้น และฉีกกระชากพลังของไปในเวลาไม่กี่วินาที หลินฮวงกลิ้งตัวไปทางซ้าย และซ่อนตัวข้างๆ มันได้ลุกขึ้นยืน และเริ่มทุบทุกสิ่งอย่างรอบตัวมันพร้อมๆกับคำรามก้อง เสียงคำรามของมันสามารถได้ยินไกลถึง สิบ กิโลเมตร สมาชิกที่เข้าร่วมการประเมินก่อนหลินฮวง เพิ่งจะได้นั่งพัก และเตรียมพร้อมสำหรับอาหารค่ำ พวกเขาล้วนถูกข่มด้วยเสียงคำรามของมอนสเตอร์ทราย มันคือเสียงคำรามของมอนสเตอร์ทราย มันฟังดูโกรธแค้น ในทะเลทรายมีสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียวที่กล้าบุกรังของมอนสเตอร์ทราย มันก็คือหมาป่าเมกาโลดอน ซึ่งเป็นสายพันธุ์ยักษ์ด้วยกัน หากหมาป่าเมกาโลดอนไม่หิวโหย พวกมันจะไม่โจมตีมอนสเตอร์ทราย มันต้องมีการต่อสู้ผิดปกติเกิดขึ้นในคืนนี้ ชายสวมแว่นที่เข้าร่วมการประเมินด้วยได้อธิบาย เขาดูเหมือนจะรู้จักมอนสเตอร์ทรายในทะเลทรายเป็นอย่างดี แต่ทว่าเขาเข้าใจสถานการณ์ผิด เพราะเสียงปืนมันหายเร็วเกินไป และเขาไม่สามารถได้ยินเสียงอื่นอีก เพราะเขาอยู่ไกลเกินไป ภายในรัศมี สิบ กิโลเมตรของรัง มอนสเตอร์ทรายดูเหมือนจะบ้าคลั่ง มันเหวี่ยงมือของมันไปทั่ว ทำลายทุกสิ่งรอบตัว ขณะที่ไปอยู่ในโหมดต่อสู้ ดวงตาของมันเปลี่ยนเป็นสีแดง และพลังโลหิตบนหลังมันก็ได้กลายเป็นดาบโลหิตสองเล่ม ในขณะที่มันหลบหลีกการโจมตี ไปก็ได้ฟันไปที่มอนสเตอร์ด้วยดาบของเขา จำนวนบาดแผลบนร่างกายมอนสเตอร์ทรายได้เพิ่มขึ้น และไปยังไม่ถูกโจมตีแม้แต่ครั้งเดียว หลินฮวงซ่อนตัวอยู่ในทิศตรงกันข้าม ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพวกเขา เขาถอดกระสุนเจาะเกราะออก และใส่กระสุนปกติเข้าไป จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปใกล้ระยะยิง และยิงมอนสเตอร์ทรายทุกครั้งที่เขามีโอกาส เขาเล็งไปที่ใบหน้าของมัน หากรวมดวงตาที่ถูกทำลาย เขาได้ยิงตาจมูกปาก และแม้กระทั่งหูของมัน แม้ว่าเขาจะพลาดเกือบหมด แต่มันก็สามารถทำให้มันโกรธยิ่งขึ้น หลินฮวงไม่ได้ยืนยิงในที่เดิม ทุกครั้งที่เขายิง เขาจะเปลี่ยนตำแหน่ง มอนสเตอร์ทรายที่สูงประมาณ สิบ เมตรนี้มีความสามารถที่เหนือกว่า หากเทียบกับตัวอื่น ไปสามารถที่จะตัดแขนมอนสเตอร์ทรายตัวอื่นๆได้ง่าย แต่เขากลับมิอาจตัดร่างกายของมอนสเตอร์ตัวนี้ได้ เนื่องจากกระดูกที่แข็งแกร่งของมัน เวลาได้ผ่านไป หลินฮวงและไปต่างก็เหนื่อยล้า ขณะที่มอนสเตอร์ทรายอ่อนแอลง และสูญเสียเลือดของมันจากการต่อสู้ หลินฮวงประหลาดใจกับความน่ากลัวของมอนสเตอร์ในโลกนี้ เขาได้ยิงกระสุนไปมากกว่า หนึ่งร้อย นัดที่ใบหน้าของมัน และคิดว่าเขาเพียงพลาดไปไม่กี่นัด มอนสเตอร์กลับยังมีชีวิตอยู่ มันน่าตกใจเมื่อเกอีเกิลสิบเจ็ดมันเทียบได้กับปืนระดับเหล็ก มันทรงพลังเสียยิ่งกว่า เอ เค สี่สิบเจ็ด ในโลก หลังจากที่สูญเสียเลือดไปมาก มอนสเตอร์ทรายก็เริ่มช้า แม้ว่าไปจะเหนื่อยเช่นกัน แต่เขาไม่ได้ช้าลง แต่กลับก้าวร้าวมากขึ้น อย่างไรก็ตาม มอนสเตอร์ทรายก็ยังสามารถปกป้องตัวมันได้ หลินฮวงหมดแรง การกระทำของเขาเริ่มช้าลง แต่เขาก็ยังคงกระหน่ำยิงใส่หน้ามัน ภายใต้การโจมตีต่อเนื่อง ในที่สุดมันก็ล้มลงเพราะบาดเจ็บ แต่มันยังคงมีชีวิตอยู่ หลินฮวงและไปรู้ดีว่ามิอาจปล่อยให้เวลาผ่านไปได้ หลินฮวงกลายเป็นกล้าหาญขึ้น และได้ยืนอยู่ตรงหน้ามอนสเตอร์ทรายเพื่อยิง เพราะเขาสามารถเล็งได้ดีกว่าด้วยมุมนี้ แต่ทว่าขณะที่เขาเล็งและยิงกระสุนได้ไม่กี่นัด มอนสเตอร์ทรายก็ล้มลง มอนสเตอร์ทรายที่ล้มลงก็ได้ลุกขึ้นยืน และร้องคำรามพร้อมกับวิ่งมาทางหลินฮวง หลินฮวงไม่ได้ขยับไปไหน แทนที่จะทำเช่นนั้น เขากลับแสยะยิ้ม เขานำกระสุนปกติออก และใส่กระสุนเจาะเกราะเข้าไป จากนั้นเขาก็เล็งไปยังปากที่เปิดกว้างของมัน และยิง ปังปังปัง กระสุนสามนัดได้ระเบิดในปากของมอนสเตอร์ทราย เลือดได้ไหลออกจากมัน และมอนสเตอร์ทรายที่วิ่งถลามาทางหลินฮวง ก็ได้ล้มลงกระแทกพื้น ขอแสดงความยินดีด้วย ท่านได้รับการ์ดมอนสเตอร์ทรายคูณหนึ่ง ท่านได้ทำการฆ่าข้ามระดับ ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นรางวัล ฉันรอสิ่งนี้มานานแล้ว หลินฮวงเป่าปากกระบอกปืนด้วยความพอใจ ก่อนที่จะเก็บปืนเข้าไปในช่องเก็บของ